สวัสดีครับ ผมอาจารย์รวินท์นิติหาญพงษ์สิงห์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อการพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพ แปดสิบ แปดสิบ ข้อสอง เพื่อพัฒนาเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี เอ ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ซี เอ ไอ นะครับผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ก็แนวคิดในการวิจัยนะครับตัวแปรต้น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี เอ ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตัวแปรตามนะครับผลการเรียนรู้ของนักเรียนสูงขึ้นประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร ประชากรของการวิจัยครั้งนี้คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อยยี่สิบ คน กลุ่มตัวอย่างในการวิจัยนะครับ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีจำนวน สามสิบ คน ได้มาจากการสุ่มแบบเจาะจงโดยการเลือกกลุ่มนักเรียนแบบกลุ่มเก่งกลุ่มกลางกลุ่มอ่อนเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการวิจัย คราวนี้เรามาดูตารางวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ตารางที่หนึ่งนะครับแสดงผลการหาค่าประสิทธิภาพของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี เอ ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี คะแนนทดสอบระหว่างบทเรียนหรือค่า อี หนึ่ง คะแนนเต็ม สี่สิบ คะแนนได้ สามสิบสามจุดหนึ่งแปด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้าหก คะแนนทดสอบหลังบทเรียนหรือค่า อี สอง คะแนนเต็ม สามสิบ คะแนนได้ ยี่สิบห้าจุดศูนย์แปด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกสอง ตารางวิเคราะห์ที่สองนะครับแสดงผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่ง ห้อง เอ ซี หนึ่ง หนึ่ง แผนกการบัญชีก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คะแนนทดสอบก่อนเรียนนะครับคะแนนเต็ม สามสิบ คะแนนได้ สิบแปดจุดห้าสอง คะแนนทดสอบแบบหลังเรียน คะแนนเต็ม สามสิบ คะแนนนะครับได้ ยี่สิบห้าจุดศูนย์แปด คิดเป็นค่า ที เทส ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสองหนึ่ง คราวนี้มาดูตารางที่สามนะครับ แสดงผลการหาค่าความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี เอ ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับโดยประเมินค่าความพึงพอใจนะครับมี ค่าเฉลี่ยแล้วจะได้ประมาณ สี่จุดสามหนึ่ง ครับ สี่จุดสามหนึ่ง นะครับโดยมีหัวข้อที่นักเรียนพึงพอใจมากที่สุดก็คือความเหมาะสมต่อกระบวนการพัฒนาผู้เรียน สี่จุดห้าศูนย์ ครับข้อต่อไปคือความสอดคล้องเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนะครับ สี่จุดสี่เจ็ด อันต่อไปนะครับ ความเหมาะสมในการใช้ภาษาครับ สี่จุดสามเจ็ด นะครับโดยค่าเฉลี่ยคือ สี่จุดสามหนึ่ง ครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ หนึ่ง การหาค่าประสิทธิภาพของบทเรียนคอมพิวเตอร์ที่สอนแบบ ซี ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นที่หนึ่งของแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี มีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ข้อสองครับการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคลของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีหนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี หลังเรียนโดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีคะแนนสูงกว่าก่อนเรียนครับ ข้อสามครับค่าความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนแบบ ซี ไอ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเรื่องกฎหมายลักษณะบุคคล ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งแผนกการบัญชีห้อง เอ ซี หนึ่งทับหนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี นักเรียนมีความพึงพอใจภาพรวมในระดับมาก ข้อเสนอแนะนะครับ ข้อหนึ่งครับ ควรจะพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ที่สอนนะครับ ให้เป็นระบบของการเรียนแบบออนไลน์ขึ้น พร้อมกับใช้สื่อการสอนหลักในการในชั้นเรียน หรือจะพัฒนาต่อไปในเรื่องระบบการเรียนรู้ให้มีเนื้อหาดีขึ้น มีการพัฒนา ให้สอดคล้องกับรายวิชาอื่นต่อไปอีกนะครับ ข้อสองครับ ระหว่างการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ควรเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้อย่างเต็มที่ ข้อสามครับ ควรเปรียบเทียบวิชาสอนอื่นๆ ร่วมกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ที่สอนของเราด้วยครับ ครับ ผมก็ขอจบการ เสนอวิจัยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ โอเคไหม เดี๋ยวมีมีพิมพ์ปิดอันนึง